ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา
หนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ลงมา เอาเบอร์เดียวลงมาเนี่ยโอ้ของเสียของเสีย
นอนอยู่
มันนอนเป็นไหมแบบนี้นอนไหม
นอนครับกลางคืนนอน
ช้างนอนหมด นึกว่าช้างยืนอย่างเดียว
ไม่ไม่นอนครับนอน แต่ไปยืนเข้าภวังค์ก็สนิทก็นอนเหมือนวัวเหมือนควายครับอย่างนี้เลย
ต้องว่าควบคุมของดีนะขนาดช้างที่มาจาก ไอ้ศรีลังกา
ก็ไปที่เครื่องไม้เครื่องมือมันพร้อมอ่ะ
เออ
ก็ตรวจผลก็เหมือนโรงพยาบาลใหญ่ๆครับ
เหมือนกับโรงพยาบาลบุง มันต้องหาทางไปหา ที่หมอมีความเชี่ยวชาญเนี่ย
ฮอดอยู่ดอก
มันยังบ่มีเขียวเลย
เออมันถึงขั้นมีเขี้ยวนะสร้างคนนี้ฮอดอยู่ดอกคน
ว่าแม่มันก็ใจร้ายทิ้งได้
เขาอาจจะแบบตื่นคนแล้ว
แม่มันตัวตื่นแล้วหลงกัน
ค่ะ
บอกให้แม่ฮอดบ่ได้ดิ
เขาก็ไป เขาก็ไปคนละทางแล้วทีนี้ตัวเล็กก็
อือฮึ
ไปไหนไม่ได้แล้วไม่ทันเข้า
วิ่งไม่ทัน ก็หลงกันนะคะ ดีนะไม่ได้ตกท่อเหมือนอยู่
ข้าวแต่นี้ละ
คุก
ชบาแก้ว
นนท์ไพศาล
ชบาแก้วน่ะตกท่อลงไปมี
แล้วมันกิน
บาดแผลที่หลัง
เอาเวลาให้นมกินยังไงมันกิน
ขวดนมครับขวดนี่นี่ครับนม
เลียปากได้เหรอ
เจ้าของหันละ
นี่นายครับกินนมอย่างนี้นี่ กล่องหนึ่งพันสี่ครับ
เออ
กล่องหนึ่งประมาณวันนึงนะครับได้
เออ แล้วทำไมมันท้องเสียมันจะไม่กินหมดหรอ
น่าจะมาจากการ
เป็นนม
ถ้ามันหิวมันจะดูดกินเลยนะ
อันนี้ ปวดขี้
ที่ถ่าย
ขี้วะ
เอาไปเลี้ยงเหมือนอะไร
ไหนไหนไหน
แสดงว่ารองผู้ว่าก็ว่างนี้เห็นเขา
อีกเจ็ดเจ็ดไม่ถึงอายุราชการไม่ถึง
ของของการก็ไปสอบไปรองไปหัวหน้าปลัดนพดลว่านายไม่เป็นปลัด
ขึ้นมือไม่ได้มันยังไม่เข้าได้ไหมมือ
เอาคนบนนี้
คนนี้ขึ้นได้คือตีจา
เขากำลังสบายใจถ้าหูเขาพักแต่ถ้าหูกลางตั้งเตรียมตัวแล้วก็อยู่ใกล้
หูแบบนี้แหละ
ไม่ธรรมดามันยังไม่ยังยังไม่รู้
มันยังเป็น
ระยะร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็จะไปใกล้ถ้าถ้าหูตั้งหางชี้ให้หนีไกลเลย
ไว้พลาสติกขวดนั้นกระดาษพลาสติก
ลองเหยียบ
แสดงว่าเขาได้
หมายสาม
เอา มันก็มันเขาก็คุยแล้ว
นี่นี่แล้วครับ
เท้าหน้าจะเป็นวงกลมเท้าหลังจะเป็นวงกลม มันจะออกมาบ้าง
ไวรัสตัวนั้นได้ไวรัสเฮอร์ปีส ไวรัสเฮอร์ปีสอยู่ใน
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา